เออสวัสดีเอาไมค์แล้วควรขอไมค์ให้น้องโบผมหน่อยนะ ไม่ได้เจอกันนานเลย สวยขึ้นทุกวันทุกวัน
โอ้ยขอกินชาเม่ค่ะ
นั่นแน่
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวระหว่างเซ็ตเก้าอี้นะฮะ
ค่ะ
ถามความรู้สึกโบก่อนเลยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกับชาเม่อย่างเต็มตัวแล้วตอนนี้เชิญนั่งได้เลยนะ
ได้ค่ะ คือหนึ่งเลยก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆที่เราแบบรู้จักกันอยู่แล้วด้วย แล้วก็แบบ ชอบคอลลาเจนอยู่แล้วแล้วพอได้มาทำของพี่เชียร์ค่ะ
อ่า
ของพี่เชียร์พี่การ์ตูนคือแบบดีผลลัพธ์เห็นชัดเจนด้วย คือเราทานจริงในทุกๆสูตรเลย ได้เลยค่ะกรอกปากพร้อมกัน
อืม เออ เกาะปากพร้อมกันเป็นเรียกว่าเป็นช็อตแบบช็อตจำของวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังไหมว่าแต่ละตัวเขามีส่วนผสมสารสกัดอะไรบ้าง
อ่ะ ได้สิได้สิ
ตัวเจนนิงเนี่ยค่ะ
เดี๋ยว ระหว่างนี้นะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังทำสูตรของตัวเองอยู่ผมลงไปถามดีกว่าว่าใครทำสูตรไหนใช้คอลลาเจนตัวไหนกันบ้าง
ดีค่ะ หรือว่าให้บอลลงไปด้วยไหมคะ
มาด้วยได้สิครับ
ได้ค่ะ
Beauty แบบ inside out นะคะ ก็คือดูแลจากภายใน
Intense Serum มี Skin Booster จากเดอะชามเนี่ยให้ได้ทดลองกันอีก เรียกว่าวันนี้
สวัสดีค่ะ เจค่ะ โบค่ะวันนี้อยู่ในงานชาเม่ค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็คือสั้นๆเลยนี่คือเคล็ดลับความงามของเรานะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฝากชาเม่ด้วยนะคะ
ฝากชาเม่ฝากเดอะชามด้วยค่ะ
한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색깔은 blue, 새벽에 떨어져 버린 루, 하늘이 파란색인 you 너에게서 I can see the last night, last night, last night, last night. 생각은 동전이란 같아서 뒤집어 생각하란 말에 머릿속을 돌아다녔어. 오늘 어떤 면이 볼까 이유 없이 찾아는 오지 마로 끼지 게 편 다음이 부르겠으니까. 내가 꿈 꿈과 너의 꿈이 다르듯이 밤은 같지만 너의 밤은 어땠는지. 이렇게 별이 많은 밤에 이 많은 밤에 수고했어. 이 많은 밤에 이 많은 밤에 잊어버리지는 마. 소중한 너 잊어버리지는 마. 왜냐면 너의 색깔은 blue, 새벽에 떨어져 버린 blue, 하늘이 파란색인 you 너에게서 I can see the last night, last night, last night, last night.